สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ Knox Thai Heart มาแล้วครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ถ่ายที่คืออะไรเอ่ย พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ Car Wash อ้าวไม่ต้องถ่ายแล้วบอกเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ punch in code นะครับ
Please enter your code by touching the corresponding buttons.
โค้ดของผมคือ
Touch Enter when finished.
แปดสี่เก้า หกสอง แปดสี่เก้าหกสอง แล้วกด enter
Please select one of the following options.
ไม่เอา กด no thanks
Please wait. Thank you. Please pull forward slowly into the wash.
โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราก็รีบปิดหน้าต่างก่อน นะฮะ แล้วเราก็เคลื่อนรถไป แล้วเราจะไป car wash กัน โอ้โห มันทำสีสันซะ โอ้โห พุ่งมาแล้ว นี่ฉีดใต้ล้อรถด้วยนะครับ มันฉีดมองไม่เห็น มันบอกให้เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แต่เราก็ขับรถขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะวันนี้ไปตะลุยโคลนมาบนยอดเขาซานตาครูสนะฮะ ไปหาท่านอาจารย์มานะครับ ก็เลย อ่า มันบอกให้ไปอยู่ข้างหน้า drive forward อุ้ยมันบอกให้หยุดแล้ว บอกให้ถอย เราเดินมากเกินไป อ่า stop แม่ มันใช้เซ็นเซอร์หมดเลยนะครับ โอ้ย มันคืออะไรเนี่ยมองไม่เห็น อ๋อ ทำเป็นตกใจ <laughs> ล้อเล่นครับ ไอตัวนี้มันก็จะเคลื่อนมาหาเรานะครับ มันก็เคลื่อนไปแล้ว อันนี้ผมใช้ Ultimate ก็คือเขาจะฉีดใต้ท้องรถด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะฉีดน้ำยาเคลือบนะฮะ แล้วก็ขัดลูกล้อด้วย แล้วก็พ่นน้ำยาเคลือบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้างน้ำ นี่คือเป็นวิธีการของเขา มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่นน้ำยาเรียบร้อย Car Wash อเมริกาครับ ไม่ต้องมีคนดูแลนะครับ มีคน operate อยู่นะฮะ ในที่ cash register ที่ปั๊มน้ำปั๊มนะฮะ ก็คือต้องเข้าไปข้างใน แล้วก็ ถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ก็สามารถทำอยู่ตรงเครื่องเมื่อกี้ได้เลยนะครับ โอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว จริงๆผมไม่ต้องปัด ไอ้ที่กระจกปัดน้ำฝนก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำยามันเคลือบอยู่ แต่ว่าผมอยากให้มันสะอาดสะอาด โอ้ยมืดตึ๊ดมืดตึ๊ดเปิดไฟ โอ้ย มันน่ากลัวจริงๆ มันคืออะไรเนี่ย รถไม่ได้เคลื่อนนะครับ คือไอ้ตัวนี้มันเคลื่อนไปเอง ดูเหมือนรถเราจะเคลื่อนนะฮะ เหมือนเป็นพายุทอร์นาโดเลยนะครับ อันนี้เป็นความแรงนะฮะ สามร้อยหกสิบเมกะเฮิรตซ์ นะฮะด้วยความเสียงของมัน สามร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ สี่พัน น็อต นะ ไม่ใช่เอาน็อต สี่พัน ตัวมาพันกันนะครับ ไม่ใช่ ผมก็พูดเล่นนะครับ มันเยอะมากจริงๆเลยครับ ในการที่เขาปั่นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเลือกด้วยนะครับว่าไอ้ ปั๊มที่เราไป อันนี้คือปั๊มเชลนะครับ ที่เราไปเข้าบริการ ศูนย์ล้างรถของเขาเนี่ย ไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัวที่ปั่นๆเนี่ย คือมันจะแบบว่า ใหม่หรือเก่าบางที ถ้าเกิดมันเก่าเนี่ยมันจะตีจนที่แบบว่ารถเราเนี่ยเป็นรอยข่วนเขาเรียกเป็นรอยขนแมว ที่เมืองไทยเขาบอกว่าเป็นรอยขนแมวก็มาจากไอ้พวกนี้แหละครับ นะฮะ เขาไปล้างรถ automatic แต่เผอิญรถเรามันค่อนข้างจะ ไม่ใหม่อะครับ มันเก่าก็เลยมาล้างรถให้มันใหม่ขึ้นนะฮะพอดีไปลุยโคลนมานะฮะ เมื่อวานฝนตกครับ บนยอดเขาก็ยังมีฝนตกอยู่ เอ๊ะทำไมเงียบไป เดี๋ยวก่อน อ๋อ ตอนนี้มันบอกว่า spot free rinse ก็คือเป็นน้ำยานะครับ แล้วก็บอกเคลือบ อย่างอย่างแค่ฉีดน้ำยาไม่ให้เป็น spot คือเป็นรอยจุดๆของคราบน้ำนั่นเอง อ๋อ ดีแฮะ ดีจุงเบย นะฮะ แต่ไฟเหมือนดิสโก้มากเลยครับ <laughs> แตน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 แทนแทนแทนโอ้พ้องก็ไม่เพราะหยุดเถอะครับพี่น็อต สวัสดีครับ ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วงนี้นะฮะ ต้องการยอดไลค์ยอดวิวเยอะๆ บอกเพื่อนด้วยนะครับแหมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มากดไลค์กดแชร์ ผมก็จำชื่อไม่หมดแล้วครับ ไม่ต้องตอนนี้ได้ สามสิบสาม subscriber แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะฮะทางทางวัดด้วยนะฮะ มีพระ นะฮะท่านอาจารย์หลายๆท่านนะครับ เข้ามากดชมนะครับ ก็ก็กด ใน YouTube ดูนะครับว่าผมทำอะไรบ้างนะฮะ <laughs> ส่วนมากก็เป็นรายการอาหารเนี่ยขออภัยนะครับ ท่านอาจารย์ที่ก็มาดูตอนดึกๆ แล้วท่านก็โอ้ยหิวจังเลย โยมน็อตทำอะไรเนี่ย ส่งอะไรมาให้อาตมากินเนี่ยตอนคืนไม่ได้นะครับ อาจารย์ อาจารย์ฉันมื้อเดียวหรือสองมื้อนะฮะห้ามฉันหลังเที่ยงนะฮะไม่รู้นะครับ ตามกฎพระสงฆ์ก็ ท่านก็ต้องไปเช็คดูนะครับ แต่ว่ายังไงแล้วผมก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมานะครับ เพื่อนๆนะครับ ทางกลุ่มศิษย์อาจารย์มาเวิลด์นะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็ทาง สิทธิ์ทบนะฮะรังสิตนะครับ เพื่อนๆทบรังสิตขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องด้วยนะเพื่อนผมนะฮะเพื่อนรักสมัยเด็กเรียนเลยนะฮะเด็กนักเรียนเด็ก ในโรงพยาบาลธัญลักษณ์นะครับน้องนะครับณดีนะฮะนามสกุลณดีฮะ เสร็จหรือยังเนี่ยสงสัยต้องไปเป่าลมนะฮะอันนี้ คุณยังไม่ได้เป่าลมให้ผมเลยมีเป่าลมไหมเนี่ย